รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตะลอนตะลุยอีสาน อ้าวเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่
เอ้าสวัสดีค่ะพี่สวนสุกันอินทผลัมยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ โอ
<laughs> กำลังเห็ดเบียกอยู่
้ มาพ้อเจ้าของสวนกำลังเฮ็ดเวียกพอดีเลยเนาะ
<laughs> กำลังเห็ดเบียกอยู่ ใช่ค่ะ
เป็นจั่งใดครับเฮาไอ้อินทผลัมเฮามื้อนี้ไอ้ผลผลิตออกดีบ่ครับ
อู้ปีนี้ออกออกดีอยู่ค่ะออกออกเยอะออกเยอะพอสมควรค่ะปีนี้ใช่ออกเยอะอยู่
อืม ที่เห็นๆอยู่นี่ อายุได้ใกล้จะได้ตัดแล้วบ่ครับนี่
ออกประมาณปลายปลายเดือนค่ะปลายปลายเดือนนี้ค่ะใช่
อืมไอ้ต้นพันธุ์เฮานี่อายุจักปีแล้วครับนี่
ค่ะ ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็ประมาณแปดปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่เริ่มเริ่มปลูกตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะ
อืม ครับ
ใช่เริ่มปลูกตั้งแต่ปีหกศูนย์ให้ผลผลิตปีหกสองให้ผลผลิตหกสองให้ผลผลิตมาห้าปีค่ะใช่
อืม ห้าปีอยู่นี่มี มีจักต้นพันธุ์ครับนี่มีจักอันนี้
เอ่อพื้นที่ที่เราปลูกตอนนี้มันสี่ไร่ค่ะสี่ไร่มีต้นพันธุ์อยู่ที่สองร้อยต้นใช่ค่ะ
โอ้ สองร้อยต้น
ค่ะ
ลงพร้อมกันเบิดบ่ครับสองร้อยต้นนี่หรือว่าหรือว่าทยอยลง
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่ะลงลงอันนี้ปลูกก่อนอันนี้ปลูกปีหกศูนย์ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ปลูกปีหกสองค่ะใช่ใช่
อ๋อ ค่อยค่อย
ตัวนู้นปลูกปีหกสาม
ทยอยปลูกไล่ไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะเป็นปีปี
แล้วเป็นจั่งใดครับ อุปสรรคของต้นไอ้อินทผลัมนี่มันมีอิหยังครับ มันมันปลูกง่ายบ่สำหรับคนที่ที่ที่เฮ็ดสวนอินทผลัมนี่ครับ
โอ้ตอนแรกเนาะมันเราเราเข้าใจว่ามันเป็นต้นพันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศอะค่ะตอนแรกๆที่ที่เราปลูกเนาะปีหกศูนย์เป็นต้นพันธุ์นำเข้าเรา
ครับ
เราวิจัยกันมาเราคิดค้นว่าเออเราจะปลูกยังไงจะได้กิน หรือว่ามันจะปลูกได้แค่เฉพาะต่างประเทศเนาะ
อืมครับ
เราก็มาขุดหลุมอ่ะลองปลูกแบบ แบบบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ขุดหลุมเม็ดคูณเม็ดลึกเม็ด
อ๋อช่องที่ขุดไว้นี่คือเมตรคูณเมตรเนาะครับเนาะแล้วก็ยกยกคูขึ้นบ่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เราเตรียมดินไว้เป็นเป็นปีเลยนะคะ ประมาณปีหนึ่งค่ะ ที่เราเอาปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรแบบเนี้ยค่ะลงไปผสมกับ
อ๋อ ครับ
เอ่อใบไม้ใบหญ้าแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ พอได้ปีหนึ่งเราก็เอาต้นพันธุ์มาลงค่ะ
อืมครับ
ใช่
แล้วก็
นั่นแหละ
แล้วก็ดูแลมาตลอดมันมีศัตรูอิหยังของมันบ่ครับต้นอันนี้
ดูแลมาตลอด ศัตรูก็จะเป็นด้วงค่ะ
เป็นด้วงบ่ครับบ่บ่ให้แล้วเราเบิ่งจั่งใดครับว่ามันสิติดมีด้วงมา
ใช่ค่ะ เออ
มาขึ้นต้นเราบ่
เขาจะมีมีเนื้อไอ้เขาจะโกยเอาเนื้อพวกนี้ออกมาเนื้อเนื้อเยื่อของต้นคุยคุยใช่ค่ะพอเราเห็นเราก็
อ๋อถ้าเป็นขุยๆใช่ไหมครับ
ส่วนมากเราจะใช้เอ่อ ลูกเหม็นนะคะลูกเหม็นดำ
อ๋อเทคนิคคือ
กลมๆสีขาวเอาสอดไว้
คือเอาลูกเหม็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ทรายตอนเราลงปลูกใหม่ๆเราก็ใช้ทรายทรายทำบ้านเรานี่ค่ะ
ครับ
ใส่ลงไปในยอดของเขายอดของต้นอินทผลัม
อืม อืม
ใช่แล้วก็ใส่ลูกเหม็น
อ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเห็นผลจริงๆครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืมเดี๋ยวขออนุญาตพาผมย่างไปเบิ่งในสวนในนาจักหน่อยครับผม
อ๋อ <laughs> ได้ได้ได้ค่ะอ่า
อ่า ไป โอ้อันนี้มัน พันธุ์ใดครับนี่
อันนี้เป็นอ่าอัมเอสดาฮานค่ะ
อ๋ออัมเอสดาฮาน
ใช่อัมเอสดาฮาน รสชาติของเขาก็จะหวานค่ะเป็นหวาน
อันนี้ ครับ
ใช่ ตอนสุกจะเป็นสีส้มสีโอรสค่ะพอเขา
อืม
สุก
อ๋อจะเป็นสีโอรสสีส้มนะครับอันนี้ก็ใกล้สุกแล้ว
ใช่ค่ะ
มีมีส้มมาปนๆแล้ว
ประมาณปลายเดือนพอดีเลยค่ะ อินทผลัมจะไปเด็ดจะไปตัดค่ะ
ตัดตัดมันพร้อมตัดบ่ครับเนี่ย
ใช่ อ๋ออันนี้ยัง ยังไม่พร้อมตอนนี้ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะเริ่มได้แล้วเดี๋ยวจะลองตัดไปให้ชิมดู
โอเค อันนี้พันธุ์หยังครับเนี่ย
อันนี้เอ่อ อัมเอสดาฮานค่ะ
อัมเอส
อัมเอสดาฮาน
อัมเอสดาฮานเนาะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนว่า จันนี้เขาจะได้ไหม
โอ้ครับ
ถ้าได้ก็จะตัดแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาจันนู้นใช่
อัมเอสดาฮาน
ใช่ค่ะ
ลูกจะเป็นสีเหลืองๆนะครับเนาะ
ลูกจะเป็นสีส้มค่ะถ้าเขาใช่ค่ะส้มสีโอรส
สีส้ม อ๋อ ส้มโอรส โอ้ ปาด ประมาณจักกิโลครับนี่
อันนี้ประมาณสิบสิบสองถึงสิบสองกิโล
<laughs> คือช่อใหญ่เนี่ย สิบสองกิโลปาดโถ
อันนี้สิบสอง
ผลผลิตเยอะมาก
อันนี้เราเปิดเช็คดูว่าเขา
เช็คยังไงครับเราดูยังไงว่ามันพร้อมทานพร้อมอันนี้แล้ว
อ่า
ว่ามันสมบูรณ์
เขาจะ อะไรนะคะ
ดูยังไงว่ามันสมบูรณ์ว่ามันพร้อมกินได้แล้ว
อ่าอันนี้เขายังไม่ได้ไม่ได้ถึงร้อยห้าสิบวันต้องร้อยห้าสิบวัน
อ๋อนับวันนะครับ
ใช่นับวันแต่ว่า เขายังเขียวมีเขียวอยู่ค่ะใช่ต้องต้องให้เขาเป็นสีโอรส
อ๋อ สังเกตจากลูกเนาะ
ใช่ค่ะและ
ว่าสถานีติดเขียวอยู่ก็คือ
ใช่ค่ะ
ยังบ่เต็มที่นะครับเนาะ
ใช่
เราก็จะไปเบิ่ง
ประมาณกลางกลางเดือนไปหาปลายเดือนนะคะจะจะเต็มที่ค่ะ
ครับ
ใช่
โอ้ อันนี้เป็นจังไดครับนี่ได้บ่นี่
อ่ะลองชิมดู
ถ้าถ้าเขาเต็มที่เขาก็จะ
อ่า เขาจะยังอินทผลัมเขาจะยังไม่
สีโอรส เข้ม
ไม่สีเข้มเท่าไหร่นะคะ
อ๋อเบิ่งสี
แล้วเขาจะสุกไม่พร้อมกันด้วยแต่ละแต่ละก้านเขาจะสุกก่อนสุกหลังนะคะแต่ถ้า
อืม
ต้องกัดมีมีวิธีการทานด้วยนะคะอินทผลัม
อ๋อมี <laughs> ครับเหมือน
เขาจะกัดแนวขวางยาวรสชาติเขาจะได้
อ๋อกัดกัดกัดโชว์นะครับ อืม
นี่ค่ะ
อ๋อขวางยาว
ใช่ ขวางยาวรสชาติเขาจะ ได้อร่อย
อ๋อเหมือนกินทั้งครึ่งลูกกันนะเนาะ
ใช่ค่ะกินครึ่งลูกเลยถ้าถ้าอยากให้เขาหวานกรอบรสชาติดีขึ้นต้องใส่ตู้เย็นค่ะผลไม้ชนิดนี้
อืมครับ
ใช่ค่ะ
เว้ยเขากัดเครื่องหนึ่งสิพี่เนาะ เพิ่นบอกว่าบ่แม่นเด้อ <laughs> กัดทางขวางทางยาว
ไม่ค่ะต้องขวางยาวค่ะใช่
โอ้อันนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นเทคนิควิธีการกินเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งอัน
งั้นเราต้องตัดตัวนี้
เรื่องพ่วงไหม
ตัวนี้แหละน่าจะโอเคกว่าเพื่อน
อืม ว้าว อ๋อตัวนี้ได้ได้แล้วเนาะ
เริ่มได้ค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่เต็มที่เดี๋ยวลองไปชิมดู
อื
<laughs> ใช่ค่ะอ่ะ
ม มามา อืม
ขออนุญาตไปต้นใหม่นะคะไปสีแดง
เอาเราไปจุด เดี๋ยวนำมาเบิ่ง ผลผลิตเฮานี่มันสิออกพร้อมกันเบิดบ่พี่หรือว่า หรือว่ากับกับเบิ่งต้องเบิ่งลูกมันก่อน
ใช่ ส สภาพอากาศเขาถ้าสภาพอากาศเขา อันนี้ก็เย็นก็จะออกพร้อมๆกันใช่ค่ะอยู่ที่สภาพอากาศ
อืม
แต่ถ้าเขาโดนฝนถ้าผลผลิตโดนฝนอย่างเงี้ยรสชาติก็จะเพี้ยนไปนิดนึงนะคะเพราะว่า
อ๋อ
เหมือนว่าเขาได้กินน้ำเยอะอะเขาอมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมอันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้คารูเต้ค่ะ
คาลูเต้
ใช่ค่ะ
ไอแต่ละพันธุ์นี่ราคาซ้ำกันบ่ครับ
อ่าตอนนี้ที่สวนให้ราคาเท่ากันแต่แต่แต่ถ้าเป็นอีกบางสายพันธุ์ก็อาจจะแตกต่างกันมันก็อยู่ที่รสชาติอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คาลูเต้โคเนซี่อย่างเงี้ยตอนนี้ราคาก็ไล่เลี่ยกัน ใช่ค่ะ
ครับผม ถ้าอยากได้ราคาพิเศษแน่ก็มากินที่สวน
ถ้าราคาพิเศษก็ก็ชิมที่สวนนะคะ
<laughs>
แล้วก็
อ่า
แล้วก็ถูกถูกใจก็ชอบต้นไหนก็ตัดได้เลยค่ะ ตัดเอาเองเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่
อันผมถามหน่อยจักหน่อยผู้มาถือถาดนี่นะเป็นเป็นเป็นเอื้อยบ่ครับ
เป็นเป็น
เป็นพี่สะใภ้ค่ะ
พี่สะใภ้ค่ะ
อ๋อพี่สะใภ้แนะนำตัวจักหน่อยมั้งครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นชนช่วยช่วยทำสวน
ชื่อหยังเนาะครับเนาะ
<laughs> เป็นผู้ช่วยค่ะ
เป็นคนช่วยทำสวนชื่อมารีค่ะ
ครับผม
ชื่อพี่มารี
อ๋อชื่อพี่มาลีนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีเด้อครับเด้อ
<laughs>
<laughs> อ้าวพวงต่อไป
ผู้หญิงคะ
เป็นเองไม่เป็น
โอ้อันนี้ก็
อันนี้โคไนซี่ค่ะ
โคไนซี่นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะรูป รูปร่างของหน่วยก็สิต่างกันจากเมื่อกี้อยู่นิดๆอยู่นะครับเนาะ
ใช่ค่ะแตกต่างอยู่ค่ะ
สีผิวสีหยังเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็น อ่าซากรู
ซากรู
ใช่ค่ะซากรู
ครับ
ต้อง
ไกลหน่อย
ต้องปีนอ่ะ
อ๋อต้นจะต้นจะสูงบ่ครับ
เอาเอาต้นเตี้ยเถอะ
โอ้ไปอีกหนึ่งพันครับ มื้อนี้เฮาก็พามาบุกสวนอินทผลัมนะครับพี่น้อง มาตัดชิมกันสดๆเลยครับ อ่าฮอดแล้วอันนี้ต้น ต้นนี้สังเกตว่า เพิ่งได้พวงเดียวนะครับเนาะเพิ่งมีช่อเดียวเพราะว่าเป็นเป็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ เป็นปลูกทีหลังเพื่อน
เป็นช่อแรกนะครับเนาะของ
ใช่ค่ะ ของต้น
ของต้น
อันนี้โอ้ยไม่
เพราะว่าเพิ่นปลูกที่หลังหมู่อายุต้นนี่ประมาณจักปีครับ
อายุต้นอยู่ที่สามปีแล้วค่ะตัวนี้สามปีปี
อ๋ออายุต้นอยู่ที่สามปีแล้วเนาะครับเนาะ
ใช่
สามปีนี่ก็ออกผลเลยแล้วเนาะโอ
ใช่ค่ะ
้
นะคะอุ้ย ไม่ได้เปิดเอาเหี้ย
อืม อ่ะ
ทางนู้นเปิดไปทางนู้น
เออ ตัดไปซิมอย่างละนิดอย่างหน่อยคันแซ่บอันใดก็ซื้ออันนั้นเนาะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ใช่อ่ะจะให้พี่ลองชิมอ่ะเดี๋ยว
เอาชิมอีกแล้ว <laughs> ลาบปากแล้วพี่น้องมื้อนี้
อ่ะชิมดูค่ะ ตัวนี้จะหวานมาก
อืม
หวานมาก
กรอบเด้งนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ยิ่งใส่ตู้เย็นเขายิ่งจะแบบฉ่ำมาก แต่เขาจะติดฝาด
อืม
ทุกสายพันธุ์ที่นี่เป็นผลทานสด
ครับ ครับ
สีแดงส่วนมากจะติดฝาดนิดนึง
เพราะว่าคำแรกที่กัดเมื่อกี้รู้สึกว่ามันสิมีติดฝาดมาแน่แต่ว่าหลังๆจากเคี้ยวไปนิดนึงก็จะมีความหวานความหวานมาแล้ว
ใช่ จะมันใช่ หวานมันไป กินเพลินค่ะ
ครับผม
ใส่ตู้เย็นยิ่งทานอร่อยตัวนี้
อืม
ใช่ค่ะแต่แต่ถ้า
เนื้อแน่นมากเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าจะให้เขาเขาหวานฉ่ำเลยไม่ติดฝาดก็คือสุกสดลูกจะเป็นสีดำ
อืมครับ
คนจะติดติดเนาะคนเราคนบ้านเราชอบติดหวานเขาก็จะรอกินสุกสด
ครับ
สุกแบบฉ่ำเลยอะค่ะจะติดหวานหวานเหมือนน้ำตาลอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอันนี้เขาเขายัง
อืม ครับ อืม
ค่ะเขายังไม่สุกเขาก็นู่นแหละประมาณปลายปลายเดือนกรกฎา
ครับ
ใช่เดี๋ยวไปดูสกูใหญ่
อ่า ตะกูใหญ่
ใช่ค่ะ ชิมค่ะ
อุ้ย
ลูกใหญ่มาก
อันนี้อีกพันหนึ่งอีกแล้ว ป้าขึ้นหน่วยใหญ่เลย เต็มเลยเนี่ย ว้าว มือแรกนี่จะได้นอนมาเนาะเพิ่นบอกว่า <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่มสมรรถภาพแล้วครับ <laughs> เป็นแต่ได้นอนมาละพี่น้องมือแรกเนี่ย ต้องลองอีกแล้ว
อืม อื
อย่างที่เพิ่นบอกนะเพิ่นว่า
ม
กินอินทผลัม ต้องกัดแนวแนวยาวแบบนี้ครับคือกัดกัดครึ่งหน่วยเลยครับ
ใช่ค่ะรสชาติเขาจะอยู่ รสชาติเขาจะอยู่ที่นี่
เวลากินต้องกัดครึ่งแบบนี้เลยนะครับ อืม หวานครับ หวานติดฝาดประมาณนี้เนาะแบบเพราะว่าผล
ใช่ค่ะหวานติดฝาดเอก
ผลจากต้นเนาะ
ใช่ค่ะเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะใช่เอกลักษณ์ของเขาจะหวานติดฝาด
อืม ครับถ้าเอาไปแช่เย็นถ้าสุกเต็มที่มันก็จะอีกคนละคนคนละรสชาติเนาะ
ใช่ หวานฉ่ำจ้ะจะมีฝาดนิดนึงแต่ก็จะอร่อยมันเพิ่มรสชาติถ้าเราใส่ตู้เย็นไว้
อือฮึ จากที่ได้ชิมมาสองสามหน่วยเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ารสชาติของแต่ละสายพันธุ์มันก็มีความต่างกันอยู่พี่น้องเนาะ มีความหวาน มีความฝาดน้ำนิดๆก็มีกันนั่นแล้วแต่สายพันธุ์ครับผม อ้าวอันนี้ผมรู้สึกว่าต้นสูงกว่าหมู่เลยนะ แนมเบิ่งนี่ อู้ อันนี้ลูกก็ ค่อนข้างใหญ่แล้วเลี้ยวยาวเลยครับผม
อ่ะลองชิมดู
อ้าวชิมอีกแล้วพี่น้อง
ใช่
โอ้ อยากเห็นหน้านำเด้
ชิมชิม
อยากเห็นหน้าผู้ชิมนำเด้เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเด้อ เห็นปะพี่น้อง อืมเห็นปะเพิ่นบอกว่าให้กัดเครื่องแนวนี่ อันนี้ก็สิมีความหวานน้อยลงมาแน่ครับ
เขายังไม่แก่ ค่ะเขา
น้อยกว่าทุกสายพันธุ์ที่ชิมมาครับผม
ใช่ ใช่ค่ะเขายังไม่แก่จัด
อืมยังบ่แก่
เขาหลังเพื่อน
หลังอ๋อนี่หลังหมู่
<laughs> ใช่ค่ะ เขาหลังเพื่อน อันนี้จะอยู่ได้จนถึงเดือนสิงหา
เอ่อเราดูแลแต่ละต้นนี่เราใช้ปุ๋ยอิหยังครับนี่ปุ๋ยเม็ดหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เราครับ
เอ่อ ปุ๋ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์ค่ะจะเป็นอ่าถ้าเป็นให้ให้ทางใบก็คือจะเป็นปุ๋ยคอกแต่ถ้าให้เป็นผลผลิตที่เป็น
อืม
เอ่อลูกเป็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่
หลักการให้น้ำให้ในมันนี่เป็นจั่งใดครับให้ให้
<laughs> ก็คือจะเปิดระบบน้ำวัน
ให้ทุกมื้อบ่หรือว่า
วันเว้นวันนะคะ
อ๋อ
ใช่
เพิ่นเพิ่นเป็นพืชที่มักน้ำบ่ครับหรือว่า
อ่า ชอบค่ะได้ได้ได้ทุกอย่างแต่ถ้าน้ำท่วมสี่สิบห้าวันเขาก็จะไม่เป็นไรเขาก็ยังยังไม่เป็นอะไรถ้าน้ำท่วมแต่ถ้าเขามีผลผลิตมีผลแน่
อ๋อ ครับ อืม
ถ้าถ้าต้นถ้าเขาน้ำท่วมโดยที่เขาไม่มีลูกเขาไม่ตายต้นเขาไม่ตาย
ครับ
ค้างได้เดือนสองเดือนเขาไม่ตายแต่ถ้า เขามีผลผลิตแล้วก็มีน้ำท่วม ลูกไม่ได้อะไรเลยแต่ค่ะหล่นหมดเลยใช่เขาเหมือนว่าเขากินน้ำเขาอมน้ำอ่ะผลไม้ใช่ค่ะ
อืมครับ อมน้ำไว้หลาย
รสชาติก็จะเพี้ยนไปเลยอะไรเงี้ย ชิมชิมได้นะคะ
ชิมได้บ่ครับ
อ่าหนูเด็ดนี่ชิมได้ใช่ไหม
เอ้ยน่าน่าน่าลองนะครับขออนุญาตลองนะค
อ่า <laughs> ลูกใหญ่มากใช่ค่ะเป็นน้องสาวพี่สาวเป็นคนลงทุนน้องเป็นคนลงแรง
รับ อันนี้พี่เป็นเจ้าของสวนนี่บ่ครับเออ <laughs> สวนนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วครับนี่
<laughs> ส่วนนี้เหรอคะส่วนนี้ตั้งแต่พศหกหกศูนย์ค่ะเริ่มเริ่มเริ่มนำเข้ามาหกศูนย์ผลผลิตเขาเริ่มได้ปีหกสอง
อืม เริ่มปรับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองอ๋อก็บ่โดนเนาะครับเนาะ
ใช่ ค่ะ
ไอ้ เป็นจั่งใดครับมันดูแลยากบ่ครับต้น
ถามว่าดูดูแลยากไหมคะก็
เลี้ยง
ถ้าเป็นช่วงที่ให้ผลผลิตนี่เราก็ต้องดูแลเรื่องฝนเรื่องอากาศเหมือนกันค่ะยิ่งยิ่งเขาออกช่วงฤดูฝนนี่
ครับ
ถ้าเขาถูกน้ำเขาก็จะแตก ใช่
แตกหมายถึงว่าแตกแตกยอดบ่ครับ
เขาจะแตก แตก แตกลูกเขาอะ ตุลูกจะแตก
อ๋อลูก
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราต้องเฮ็ดจั่งใดครับ
ถ้า ก็นี่ค่ะ คลุมถุง
อ๋อลูกมันจะแตก มันจะมันจะเสียเสียไอ้นี่เนาะครับเนาะ
ลูกมันจะแตก
มันจะ
ใช่ค่ะ ลูกเขาจะแตก
ก็เลยต้องมีผ้าคลุมไว้
ใช่ค่ะ ผ้าคลุมแมลง
อืม
มันเป็นป้องกันแมลงด้วยค่ะ แมลง อ่า แมลงวันทอง แมลงทั่วไปที่เขาเจาะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคลุม
เขาเจาะลูก
คลุมไว้ตั้งแต่ลูกมันออกมาเลยบ่ครับ
คลุมไว้ตั้งแต่เราตกแต่งผลผลิต อ่า อ่า ผลผลิตที่เขาเริ่มออกดอกแทงจันทร์เนาะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ครับ
ค่ะ เราก็ผสมเกสรตอนที่เขาแตกเสร็จแล้วประมาณ สี่สิบห้าห้าสิบ วัน เราก็เริ่มแต่งลูกให้เขาเหลือน้อยๆ เพื่อที่จะให้ผลผลิตเขามีคุณภาพลูกใหญ่
อ๋อเอาแต่คุณภาพล้วนๆเลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประมาณ เอ่อ หกสิบ วันเราก็จะเริ่มห่อ
อืม
ใช่ค่ะ เริ่มห่อ แล้วลูกเขาก็จะขาวสวยเนียนด้วยอะไรประมาณนี้ ไม่มีแมลง
อืม
ใช่
อยู่อยู่สวนนี่ปลูกลงจักต้นครับ ทั้งหมดนี่
ทั้งหมด สองร้อย กว่าต้นค่ะ
พื้นที่จักไร่ครับสองร้อยกว่าต้น
สี่ไร่ค่ะ
พื้นที่สี่ไร่นะครับ ลงสองร้อยกว่าต้นแล้วก็มีมีพันธุ์หยังแหน่ครับ
ใช่ค่ะ มี สิบ กว่าสายพันธุ์
สิบกว่าสายพันธุ์เลยบ่ครับในในต้นในในสวนนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ละสายพันธุ์มันมันสังเกตจั่งใดเบิ่งจั่งใดว่า
อ่า สายพันธุ์แต่ละ แต่ละรูปร่างเขาไม่เหมือนกันใช่ตัวนี้จะเป็นสีแดง
ครับ มันบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
รูปทรงเขา รูปทรงเขาไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีแดง สีแดงถ้าเขาแก่จัดเขาจะเป็นออก
สีแดง
ออกค้ำๆ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์คารูเต้ที่อยู่ติดสวนฝั่งนู้นค่ะลูกเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับคารูเต้
ใช่
เหลืออีกพันหนึ่งเพิ่นว่าเก็บบ่ทันได้ครบ
พันยังไม่ครบเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ
เหลือเหลือหยังครับนี่
เหลือเหลือบาฮีใช่ใช่
บาฮี
บาฮี เดี๋ยวหนูดูก่อนนะว่า <laughs> ต้นไหนเขาได้เพราะว่าเขาเขาสุกหลังเพื่อน
อืมจะจะสุกหลังบ่ครับ
เกิดใช่เขาปีนี้เขาออกช้าค่ะ เขาเจอฝนเมื่อตอนเดือนที่แล้วหนักไปหน่อยแล้วก็
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วผลผลิตเขาก็เลยแบบ จะยัง ต้องหาก่อน ผลผลิตเขาออก
อันนี้คือต้นพันธุ์บาฮีนะครับ
ขออนุญาตนะ เขาสูงไง
โอ้ ระวังระวัง
อ่ะใส่มาก หวาน
อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือคือพันธุ์
บาฮี
บาฮี
บาฮีนะครับเนาะไอ้ตัวนี้
ค่ะเขายังไม่แก่เขายังเขียว
ออกออกหลังสุด
ใช่ค่ะ
ออกซ่ากว่าหมู่
ปีนี้ออกช้าปกติเขาออกไวกว่าเพื่อนแต่ปีนี้เขาออกช้าเพราะว่า เขาเจอฝน
อืมครับ
ใช่ฝนฝนปีนี้มาเร็วเนาะมา
ลูกลูกมันก็จะบ่บ่เรียวยาวคือจั่งพันธุ์อื่นๆนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ จะเป็นลูกกลมไม่ติดฝาดหวาน อ่ะ
อืม
ลองกัด โอ
อืม้ กรอบมาก
กรอบถ้าเป็นเขาสุกมากเขาจะ ถ้าเขาแก่เต็มที่อ่ะพูดง่ายๆเขาจะหวาน
หวานฉ่ำ
ฉ่ำ
อืมอันนี้หวานหวาน
เนื้อเขาเยอะใช่ค่ะ
อืม อันนี้ต้นพันธุ์นี่ครับใส่เมล็ดเพาะบ่ครับหรือว่า
ไม่ค่ะต้นพันธุ์เป็นต้น เนื้อเยื่อนำเข้าค่ะ บี พีดี
อืม
ค่ะจากต่างประเทศเหมือนกัน
ครับผม โอเคครับผมไป
ค่ะ
เฮ้ยพี่แจ๋ว
ค่ะ
ไอ้เขาบอกว่าไอ้ ไอ้อินทผลัมนี่มันลดเบาหวานจริงๆบ่มันมันมันเป็นจั่งใดก็สรรพคุณมันไหม
อุ้ยสรรพคุณถ้าพูดถึงว่าเรื่องในในช่วยในการดูแลสุขภาพเนาะ
ครับ
แถวบ้านเราคนแก่แถวบ้านน่ะเพิ่นมักจะมาซื้อ มาซื้อไปกินเขาว่าเบาหวานเขาลง
มาซื้อ เบาหวานลงบ่
แมน
ผมเป็นเบาหวานนี่ก็สิดีต่อ
เอ้าได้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 ตัวนี้ล่ะค่ะนี่
<chuckles> อ๋อมัน
คนแก่แถวบ้านเขาบอกว่าซื้อไปกินเหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันมีพลังมากเลยนะคนว่า
อืม
เออแบบเวลาเหนื่อยๆมาใส่ตู้เย็นเนาะเอาออกมาจากตู้เย็นมากินมีแห้งว่าสั่นเราก็มาซื้อไปติดตู้ไว้ได้นี่
แล้วอ๋อ เออ
แมน
ผมก็เพิ่งรู้คือกันว่าไอ้อินทผ่ลัมนี่มันช่วยลดเบาหวานได้นำเฮ็ดคนกินเบาหวานมีประโยชน์เนาะ
ใช อืม ใช่ค่ะ
ผมก็นึกว่าแม่นแบบว่าคนเป็นเบาหวานคือจั่งตัวผมนี่กินแล้วน้ำตาลสิเพิ่มขึ้นประมาณ
บ่บ่ลดค่ะลองเบิงเด้อค่ะลองไปซื้อซื้อติดตู้ไว้เบิงนี่กินค่ะลงลงค่ะแถวบ้านเขากินเขาบอกว่าไปหาหมอหมอบอกว่าน้ำตาลลง
ครับ โอ
ไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาเพิ่นว่าเพิ่นกินอินทผลัมเพิ่นว่า
้ เอ่อ กินอินทผลัมหลายก็เลยน้ำตาลลด
จริงๆใช่ใช่
โอ้อันนี้บ่เชื่อก็ต้องลองนะครับพี่น้องสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอยู่นะ
ค่ะ
เออ
ช่วยได้เรื่องเบาหวานความดัน
เป็นเป็นนำพันธุ์บ่ครับหรือว่าเป็นกินได้ทุกพันธุ์บ่
กินได้ทุกพันธุ์ที่เป็นผลสดเพราะว่าส่วนมากสวนเราจะเป็นปลูกทานผลสด
อ๋อ นึกว่าเป็นแบบ กินเป็นเบาหวานต้องต้องกินพันธุ์นี้เท่านั้นนะ
ไม่ไม่ค่ะกินได้หมดเลยขอให้เป็นผลทานสดใช่ติดฝาดนิดนึงอะไรประมาณนี้
อ๋อกินได้ทุก กินได้ทุกพันธุ์เนาะ อ๋อ อืมมันก็จะ
ค่ะ
เออผมก็เพิ่งเคยรู้เป็นความรู้ใหม่คือกันนะสำหรับผมเนาะ
ค่ะ
เออ อืม อืม
พี่วัดเสริมสมรรถภาพทางเพศด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
พี่น้องครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นกระซิบมาเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเสริมเสริมสมรรถภาพทางเพศด้วย <laughs> เลยนะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่
อ่าลอง
อืม
ที่ <chuckles>
สรรพคุณเยอะสำหรับผู้หญิงช่วยน้ำนม
ใช่ใช่อุ้ยนี่คนท้องดี
อ๋อ
คนท้องนี่ช่วยในเรื่องน้ำนม
คนท้องก็กินได้คือกันบ่ครับ
คนท้องนี่ช่วยในเรื่องน้ำนมนี่ คุณแม่ตั้งครรภ์นี่ที่เริ่มตั้งครรภ์คุณแม่ที่คลอดบุตร
อืมครับ
ช่วยในเรื่อง น้ำนมได้ดีมากเลยค่ะ ให้มีน้ำนมค่ะใช่จริงๆ
อืมช่วยเร่งน้ำนมได้คือกันนะครับเด้อ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
สำหรับแม่ลูกอ่อนครับผมนมบ่มีประมาณนี้
คุณหมอก็ยังมาสื่อเลยคุณหมอ คุณหมออยู่หวยบางคนเพิ่นว่า พี่พี่คลอดลูกพี่กินอินทผลัมพี่มีน้ำนม คุณหมอก็ยังแนะนำคุณแม่หลังคลอดเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของอินทผลัมนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อาเข้าท่าเข้าท่า
<laughs> ช่วยเนี่ย
ดีก่อนให้ให้ผู้ชายมาซื้อก่อนเพิ่มก่อน
อา
พอมีเมียมีลูกก็ให้ผู้หญิงมา
<laughs>
เอ๊โปรดิวเซอร์เรารู้สึกว่าจะสนใจพิเศษนะไอ้เรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ย <chuckles>
<laughs>
ผมอยากรู้ว่าอยู่นี่นี่มีหน่วยงานใดมาสนับสนุนแหน่บ่ครับ
อ๋อมีค่ะ มีหน่วยงานอ่าทางอำเภอค่ะ
ครับ
นายอำเภอแล้วก็ส่วนหน่วยงานพช
ครับ
เกษตรอำเภอ แล้วก็หน่วยงานราชการของอำเภอห้วยทับทันทั่วไปค่ะที่
ครับ
ทุกทุก ทุกหน่วยงาน ค่ะ ใช่อบต
อืม
เมืองหลวงเราค่ะ
ครับผม แล้วก็ผมได้มาเห็นสวนนี่ก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจอีหลีได้เห็นแบบ สวนที่ดูแลกันสองคนนี่คือเฮ็ดได้งามแท้นะอ่าอยากอยากฝากอยากให้ฝากแหน่จักหน่อยครับฝากกับคุณผู้ชมแหน่ว่ามาเที่ยวสวนนี่มาจั่งใดเช็กอินจั่งใดครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ มา อ่าสวนสุกรรญอินทผลัมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เช็คอินได้ที่สวนสุกรรญอินทผลัมเลยค่ะอำเภอห้วยทับทันนะคะอ่าช่องทางการติดต่อ
ครับ
ก็คือเบอร์โทรตรงนี้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า แปด หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ทางสวนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ชิมฟรีชมฟรีชิมฟรีถูกใจก็ช็อปกลับบ้านได้ค่ะ
อาอยากให้พี่ฝากแหน่จักหน่อยครับ
ใช่
บอกกับคุณผู้ชมแหน่หน่อย
ค่ะ ยินดีต้อนรับเที่ยวชม
ครับ
ที่สวนสุกรรญอินทผลัม บ้านโทหมู่แปดนะคะ เชิญค่ะ
ครับมื้อนี้เวลาของรายการตะลอนตะลุยอีสานของเราก็ได้เบิดเวลาลงแล้วครับผมและก็คุณสุกันครับผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ